นับตั้งแต่มณีนาคีได้มอบดอกบัวทองคำให้แก่ชายหนุ่มวันลบเธอก็ได้แต่กลับมาโศกเศร้าเสียใจเพราะชายหนุ่มที่นางพบเจอในทุ่งหญ้าในวันนั้นก็คือชายคนรักของนางที่กลับชาติมาเกิดอีกครั้งเมื่อนางคิดถึงเรื่องราวในอดีตนางก็ร้องไห้อยู่ในเมืองบาดาลของนางจนรุกขเทวดาที่คอยปกปักรักษาในชั้นภูมิที่นางอยู่นั้นก็ได้ถามถึงสาเหตุที่นางเกิดความเศร้าหมองมณีนาคีจึงได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ท่านรุกขเทวดาฟังว่าชายคนรักของตนนั้นได้กลับชาติมาเกิดอีกแล้วเมื่อเทวดาได้ฟังก็ย่อมเข้าใจดีว่ามณีนาคีนั้นนางกำลังตั้งจิตถือศีลภาวนาเพื่อที่นางนั้นจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เหมือนกับวันลบพญานาคสาวได้แต่นั่งเหม่อลอยและคิดถึงเรื่องราวในหลายร้อยปีผ่านมาในตอนนั้นชายหนุ่มวันลบได้เกิดในครอบครัวหมองูและมีนามว่าพนมกรตั้งแต่จำความได้พนมกรจำได้ดีว่าพ่อของเขาที่เป็นหมองูชอบไปจับงูที่มีพิษเพื่อมาทำการแสดงอยู่ในเมืองงูที่พ่อเขาชอบจับมานั้นก็จะเป็นพวกงูที่มีพิษร้ายแรงเพราะว่าพ่อของเขานั้นเป็นหมองูที่มีวิชาอาคมเกี่ยวกับการควบคุมพวกงูพิษต่างๆจึงทำให้พวกงูที่พ่อของเขาจับมานั้นถูกหมองูใช้อาคมบังคับพวกมันให้ทำการแสดงตามคำที่เขาสั่งถึงแม้ว่าพนมกรจะสงสารงูพวกนี้และบอกให้ผู้เป็นบิดานั้นเลิกจับงูพนมกรก็จะถูกพ่อของเขาด่าทอหรือทุบตีอยู่บ่อยครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พนมกรเห็นว่าพ่อนั้นจับงูเผือกตัวสีขาวมาขังไว้เมื่อเขาเห็นว่างูเผือกตัวนั้นมันมีท่าทีและแววตาที่น่าสงสารพนมกรจึงได้แอบปล่อยงูเผือกตัวนั้นเข้าไปในป่าลึกสุดท้ายเขาก็ถูกพ่อจับได้และหมองูก็ลงโทษพนมกรด้วยการเฆี่ยนตีและขังเด็กหนุ่มไว้ในบ้านไม่ให้กินข้าวกินปลาด้วยเหตุนี้จึงทำให้พนมกรนั้นไม่ค่อยจะถูกกับพ่อตั้งแต่เล็กจนโตเมื่อพนมกรโตเป็นหนุ่มแล้วพ่อของเขานั้นก็ยังไม่เลิกทำอาชีพหมองูนับวันเขาก็ยิ่งอยากเป็นหมองูที่เก่งที่สุดที่อยู่ในเมืองส่วนพนมกรนั้นเขามักจะขึ้นเขาเข้าป่าเพื่ออยู่เงียบๆคนเดียวและอีกเหตุผลก็คือเขาไม่อยากจะเจอหน้ากับผู้เป็นบิดานั่นเองในวันหนึ่งในขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินเล่นในป่านั้นเขาก็ได้พบเจอกับงูเผือกสีขาวตัวใหญ่แววตาของมันนั้นดูแล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าเหมือนแววตาที่คุ้นเคยดูแล้วมันเหมือนงูตัวเล็กตัวนั้นที่เขาเคยปล่อยมันไป เมื่อตอนที่เขายังเด็กงูตัวนั้นมันก็ทำท่าเหมือนจะจำชายหนุ่มได้และทำท่าทางเหมือนเชิญชวนให้เขานั้นตามไปในที่ใดที่หนึ่งในป่าลึกพนมกรก็เดินตามงูสีขาวเผือกตัวนั้นเข้าไปในป่าลึกเมื่อเดินไปได้สักพักหนึ่งงูตัวสีขาวก็หายไปแล้วชายหนุ่มได้แต่มองหาแต่ก็ไม่พบเจอพลางในหูของพนมกรนั้นก็แว่วได้ยินเสียงเหมือนคนขับร้องแว่วมาอยู่อีกฟากของป่าชายหนุ่มได้แต่แหวกป่าไม้เล็กๆที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อจะหาที่มาของเสียงนั้นไม่นานพนมกรก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งนางนั้นมีใบหน้าที่สวยงามและแต่งกายเหมือนกับหญิงสาวชาววังตอนนี้นางกำลังนั่งอยู่บนก้อนหินอยู่ใกล้ๆนั้นมีบึงดอกบัวและทุ่งหญ้าที่มีดอกหญ้ากำลังเบ่งบานสะพรั่งเหมือนดั่งใบหน้าของหญิงสาวที่กำลังขับกลอนอยู่ตอนนี้พนมกรที่หลงไหลในความงามของหญิงสาวจึงทำให้เขานั้นพาร่างกายของเขามายืนอยู่ใกล้กับหญิงสาวตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เมื่อทั้งสองได้พบกันต่างฝ่ายต่างก็ตกหลุมรักกันในทันทีและหญิงสาวคนนั้นก็บอกพนมกรว่านางนั้นเป็นพญานาคที่อยู่ในหนองบัวแห่งนี้และนางก็มีนามว่ามณีนาคีและงูเผือกสีขาวตัวนั้นก็คือบริวารของนางเพราะงูขาวชอบมาเล่าเรื่องของเด็กหนุ่มที่ช่วยเขาไว้เมื่อคราวก่อนให้นางฟังและเมื่อตอนพนมกรเที่ยวเล่นในป่านั้นงูสีขาวก็ชอบเฝ้าดูเขาอยู่เป็นประจำและเจ้างูขาวก็ชอบเอารูปร่างของเขามาพรรณนาให้มณีนาคีฟังอยู่ทุกวันจนทำให้นางนั้นอยากจะพบเจอชายหนุ่มมณีนาคีจึงให้งูขาวไปเรียกชายหนุ่มมาที่นี่เพื่อเจอกับนางเมื่อพนมกรกับมณีนาคีได้พบกันพวกเขาทั้งสองก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานชายหนุ่มที่เมื่อก่อนเป็นคนเงียบขรึมบัดนี้ก็เหมือนกับว่าหัวใจของเขากำลังพบกับแสงสว่างและพองโตแบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลยและนับตั้งแต่วันนั้นพนมกรกับมณีนาคีก็ได้นัดเจอกันทุกวันอยู่ในบึงดอกบัวที่อยู่กลางป่าแห่งนี้วันหนึ่งในขณะที่หมองูพางูไปทำการแสดงอยู่ในเมืองใหญ่ผู้คนต่างก็ชื่นชอบในการแสดงของเขาเหมือนเดิมแต่หนึ่งในนั้นก็มีพ่อค้าคนหนึ่งที่ชมการแสดงของเขาก็ได้พูดขึ้นว่าการแสดงนี้เป็นการแสดงที่ธรรมดามากถ้าจะให้ดีกว่านี้ทำไมไม่ไปจับพญานาคมาทำการแสดงชาวเมืองที่มาชมต่างก็เห็นด้วยกับพ่อค้าคนนั้นว่าแล้วพ่อค้าก็หัวเราะชอบใจ เหมือนเป็นการดูถูกหมองูไปในตัวเมื่อถูกท้าแบบนั้นเขาก็พูดรับคำท้าไปว่าเขาจะไปหาจับพญานาคมาให้ชาวเมืองดูให้ได้นับตั้งแต่วันนั้นพ่อของพนมกรก็ออกตามหาพญานาคในที่ต่างๆตามที่มีผู้คนบอกกล่าวว่าเคยพบเจอพญานาคแต่หมองูก็ยังไม่พบเจอพญานาคเลยสักตัวจนวันหนึ่งในขณะที่พนมกรออกมาจากป่าและกลับมาที่บ้านพ่อของเขาก็ได้สัมผัสกับกลิ่นแปลกๆที่มาจากตัวของลูกชายด้วยสัญชาตญาณของหมองูกลิ่นแบบนี้มันต้องเป็นกลิ่นของงูหรือไม่ก็ต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างที่น่าจะใหญ่กว่างูหมองูได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้แล้วพอรุ่งเช้าเขาก็แอบตามพนมกรเข้าไปในป่าลึกแล้วเขาก็ได้พบเจอกับความจริงตามที่เขานั้นสงสัยหมองูเห็นลูกชายของเขายืนอยู่ข้างบึงดอกบัวและทำท่าทางเรียกใครบางคนไม่นานก็ปรากฏร่างของพญานาคตัวใหญ่ขึ้นมาจากหนองน้ำแล้วไม่นานพญานาคก็กลายร่างเป็นหญิงสาวผู้มีใบหน้าสวยงามและพวกเขาทั้งสองนั้นก็นั่งพูดจาหยอกล้อกันเหมือนคนที่กำลังคบหาดูใจกันไม่มีผิดหมองูผู้มีแผนร้ายก็วางแผนเอาไว้ว่าเขาจะต้องจับพญานาคตัวนี้ไปทำการแสดงให้ชาวเมืองดูให้ได้ว่าแล้วเขาก็กลับมาที่บ้านและได้ปลุกเสกบ่วงนาคาตามตำรับตำราที่เขาได้เรียนมาเพื่อจะไปจับเอานาคสาวที่อยู่กลางป่านั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมหมองูก็ปิดประตูขังพนมกรเอาไว้ในบ้านในขณะที่ชายหนุ่มกำลังนอนหลับอยู่นั้นและหมองูก็ได้ไปเชิญชวนเอาพรรคพวกของเขาที่เป็นหมองูเหมือนกันออกไปยังบึงดอกบัวที่อยู่กลางป่ามณีนาคีที่รู้ว่าเวลานี้พนมกรจะต้องมาหานางนางก็ได้ขึ้นมาจากหนองน้ำเหมือนกับทุกๆวันเมื่อนางขึ้นมานางก็แปลกใจที่ไม่เห็นชายหนุ่มนางก็ได้แต่นั่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าคอยชายหนุ่มคนรักของนางไม่นานนักพวกหมองูที่แอบอยู่ไม่ไกลก็ใช้บ่วงอาคมรัดตัวของมณีนาคีเมื่อนางถูกบ่วงอาคมรัดตัว นางก็ร้องด้วยความทรมานแต่ถึงจะดิ้นยังไงนางก็ไม่สามารถเอาร่างกายหลุดพ้นออกจากบ่วงของหมองูได้สุดท้ายนางก็ถูกพวกหมองูนั้นจับตัวของนางไปขังไว้ในกรงอาคมที่พวกเขาเตรียมเอาไว้แล้วมณีนาคีได้แต่ร้องไห้ด้วยความเสียใจนางมองหาพนมกรชายหนุ่มที่ตนเองรักนั้นก็ไร้วี่แววพลางในใจนางก็นึกไปว่าหรือความจริงแล้วชายหนุ่มเป็นคนบงการให้พวกหมองูนี้มาจับตัวของเธอไป เมื่อจับพญานาคสาวได้พวกหมองูนั้นก็เอามณีนาคีไปซ่อนไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองแล้วพวกเขาก็พากันดื่มฉลองด้วยความดีใจแล้วหมองูก็ให้พวกของเขาอีกคนนั้นไปประกาศให้ทั่วเมืองว่าพวกเขาจะทำการแสดงพญานาคตัวเป็นๆให้ชาวเมืองได้ดูเมื่อชาวเมืองที่ได้ยินเรื่องราวของหมองูที่สามารถจับพญานาคได้พวกเขาต่างก็ตั้งตารอวันที่จะได้เห็นการแสดงพญานาคตัวจริงฝ่ายพนมกรที่ตื่นขึ้นมาเขาก็ต้องพบว่าตัวเองนั้นถูกขังเอาไว้อยู่ในบ้านชายหนุ่มก็ตกใจและคิดว่าต้องเป็นฝีมือของพ่อเขาอย่างแน่นอนชายหนุ่มพยายามพังประตูบ้านแล้วก็รีบวิ่งไปหามณีนาคีที่อยู่ในบึงดอกบัวทันทีพลางในใจของชายหนุ่มนั้นก็ได้แต่ภาวนาให้มณีนาคีนั้นปลอดภัยแต่เมื่อไปถึงชายหนุ่มก็แทบใจสลายเพราะหนองน้ำนั้นได้ขุ่นมัวดอกบัวและทุ่งหญ้ามีร่องรอยเหมือนมีการต่อสู้เกิดขึ้นแม้ชายหนุ่มจะเรียกร้องหานางก็ไร้วี่แววของมณีนาคีเมื่องูเผือกสีขาวได้ยินเสียงของพนมกรมันก็รีบออกมาหาชายหนุ่มแล้วก็ทำท่าให้เขานั้นตามมันไปในที่ใดสักแห่งเพราะงูเผือกตัวนั้นเห็นทุกเหตุการณ์ที่พวกหมองูจับมณีนาคีไปแต่ลำพังแค่เขาตัวเดียวคงสู้พวกหมองูไม่ได้แน่นอนมันจึงทำได้แค่รอให้พนมกรนั้นมาช่วยมณีนาคีและแล้วงูเผือกก็ได้พาพนมกรมาถึงที่ที่พวกหมองูนั้นได้จับตัวมณีนาคีมาขังไว้ชายหนุ่มแอบมองเข้าไปก็พบกับพ่อของตนและพวกของเขากำลังพากันดื่มฉลองด้วยความดีใจและพนมกรก็ได้ยินพวกเขาพูดกันว่าพวกเขาจะเอาผ้าดำนั้นมาคลุมกรงของพญานาคเอาไว้เพื่อไม่ให้ชาวเมืองพบเห็นพญานาคในระหว่างทางที่พวกเขานั้นแบกกรงพญานาคผ่านหมู่บ้านพอไปถึงในเมืองแล้วจึงค่อยเปิดให้ชาวเมืองดูถึงจะทำให้พวกชาวเมืองนั้นตกตะลึงไปตามๆกันว่าแล้วพวกของหมองูก็พากันเอาผ้าดำนั้นมาคลุมกรงขังพญานาคสาวเอาไว้พนมกรมองดูร่างของมณีนาคีที่ถูกขังอยู่ข้างในนั้นเขาก็คิดอยากจะไปช่วยนางในทันทีแต่ชายหนุ่มก็คิดห้ามตัวเองว่าเขานั้นจะต้องมีแผนการบางอย่างก่อนที่จะช่วยนางออกมาชายหนุ่มจึงได้วางแผนหายานอนหลับที่อยู่ในป่านี้มาจัดการกับพวกพ่อของเขาก่อนเพราะชายหนุ่มรู้ดีเกี่ยวกับต้นไม้ที่มีทั้งพิษและที่มีทั้งสมุนไพรเมื่อชายหนุ่มคิดแผนการได้เขาก็หาต้นไม้ที่มีฤทธิ์พิเศษที่ทำให้ผู้สูดดมควันจากการเผาไฟของต้นไม้นี้จะเกิดการหลับไหลทันทีชายหนุ่มจึงได้หาต้นไม้นั้นมาเผาไฟ และทำการไล่ควันให้เข้าไปข้างในถ้ำสุดท้ายพวกหมองูที่พากันดื่มฉลองอย่างเมามันก็พากันหลับไหลกันทุกคนและแล้วพนมกรก็สามารถช่วยเหลือมณีนาคีได้ทั้งสองสวมกอดกันด้วยความดีใจ หลังจากนั้นพนมกรก็หาเอางูตัวเล็กมาใส่ไว้ในกรงของพ่อเขาแทนพญานาคและใช้ผ้าดำนั้นคลุมเอาไว้อย่างมิดชิดเหมือนเดิมพอรุ่งเช้าพวกหมองูก็มึนงงเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ไม่ได้เอะใจหรือสงสัยอะไรมากหลังจากนั้นพ่อของพนมกรกับพวกก็ได้พากันเอากรงพญานาคเพื่อไปทำการแสดงต่อสายตาของชาวเมืองทั้งหลายที่มารอชมพญานาคตัวจริงตามคำโอ้อวดของพวกเขา เมื่อถึงเวลาหมองูก็เปิดผ้าคลุมสีดำออกแต่เมื่อชาวเมืองที่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในพวกเขาต่างก็ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความโกรธและมีบางคนก็ทำท่าส่งเสียงหัวเราะเยาะพวกหมองูเมื่อพวกหมองูเห็นแบบนั้นพวกเขาก็ตกใจไปตามๆกันเพราะพญานาคที่อยู่ในกรงมันได้กลายเป็นงูตัวเล็กนิดเดียวเท่านั้นชาวเมืองก็ยิ่งพากันด่าทอและหาว่าหมองูนั้นเป็นคนหลอกลวงนับตั้งแต่นี้ต่อไปพวกชาวเมืองจะไม่เชื่อเขาอีกแล้วในวันนั้นหมองูทั้งโกรธทั้งอายและมึนงงในเวลาเดียวกันถึงแม้ว่าเขาจะร้องแก้ตัวยังไงชาวเมืองต่างก็ไม่เชื่อเขาและพากันสลายวงชุมนุมในทันทีมณีนาคีกับพนมกรที่กลับมาที่บึงดอกบัวนั้นพวกเขาก็รู้ดีว่าหมองูพ่อของชายหนุ่มจะต้องกลับมาราวีนางในที่ของนางอีกแน่นอนแต่พนมกรก็สัญญากับนางว่าเขาจะปกป้องนางด้วยชีวิตของเขามณีนาคีรู้ดีว่าอาคมที่นางได้พบเจอมานั้นมันร้ายแรงที่จะสามารถฆ่าชีวิตนางได้แน่นอนถึงแม้พนมกรจะแลกชีวิตเพื่อปกป้องนางพวกหมองูก็ต้องหาทางจับตัวนางไปอยู่ดีแต่ในใจของนาคสาว นางก็รักชายหนุ่มเหมือนดังที่ชายหนุ่มนั้นก็รักนางเช่นกันเมื่อหมดหนทางที่จะสามารถหลุดพ้นจากพวกหมองูมณีนาคีจึงได้อ้อนวอนต่อรุกขเทวดาที่เป็นผู้ดูแลพญานาคในตระกูลของนางนั้นให้มาช่วยนางฝ่ายรุกขเทวดาที่ได้ทราบถึงสาเหตุที่นางขอและด้วยความสงสารท่านรุกขเทวดาจึงได้ปรากฏตัวออกมาและมีข้อเสนอต่อพวกเขาว่าทางที่จะช่วยมณีนาคีกับพนมกรได้ก็คือการปิดเมืองของนางจากโลกมนุษย์แล้วพนมกรนั้นจะไม่สามารถกลับไปเมืองมนุษย์ได้เขาจะต้องใช้ชีวิตกับนาคสาวในบึงดอกบัวและทุ่งหญ้าแห่งนี้ชายหนุ่มจะรับได้หรือไม่พนมกรก็บอกรุกขเทวดาว่าในชีวิตนี้เขามีพ่อก็เหมือนไม่มีเพราะในชีวิตเขาตอนนี้เขาจะมอบให้มณีนาคีคนเดียวรุกขเทวดายังบอกอีกว่า สังขารของนาคกับมนุษย์นั้นไม่เหมือนกันมนุษย์นั้นมีกายหยาบที่เปลี่ยนไวในเวลาอันแสนสั้นมณีนาคีจะรับได้หรือไม่มณีนาคีผู้ได้ฟังนางก็ตอบรับไปว่านางรับได้ทุกอย่างในกายสังขารของมนุษย์เมื่อเป็นเช่นนั้นรุกขเทวดาก็ได้เนรมิตให้ที่ของนางแยกมิติออกจากเมืองมนุษย์เพื่อไม่ให้มนุษย์คนใดสามารถพบเห็นที่ของนางอีกเลยส่วนพ่อของพนมกรที่อยากกู้หน้าของเขาคืนเขาก็มาตามล่าพญานาคในที่เดิมแต่เมื่อเขามาถึงเขาก็ไม่พบเจอแม้แค่บึงดอกบัวนั้นอีกเลยเขาได้แต่ร้องด้วยความบ้าคลั่งที่ชื่อเสียงของเขานั้นถูกทำร้ายหมดแล้วในขณะที่เขาบ้าคลั่งอยู่งูเผือกก็ได้เรียกพวกญาติญาติของงูที่เขาเคยจับตัวไปกักขังไว้นั้นพากันมารุมกัดหมองูที่กำลังบ้าคลั่งอยู่ตอนนี้สุดท้ายหมองูก็สิ้นใจตายเพราะฤทธิ์ของงูส่วนมณีนาคีกับพนมกรนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแต่เมื่อผ่านไปหลายปีร่างกายที่เคยหนุ่มแน่นของพนมกรก็เริ่มแก่ขึ้นตามวัยซึ่งแตกต่างจากมณีนาคีที่นางนั้นยังสาวยังสวยเหมือนเดิมแต่ถึงร่างกายของพนมกรจะแก่เฒ่ามณีนาคีนางก็ยังรักคนรักของนางไม่เคยเปลี่ยนแปลงจนวันที่นางไม่อยากจะพบเจอนั้นก็ได้มาถึงเมื่อนาคสาวต้องรู้ความจริงว่าคนรักของนางซึ่งเป็นมนุษย์นั้นต้องจากโลกนี้ไปก่อนนางทั้งที่สังขารของนางนั้นยังสวยยังสาวเหมือนเดิมด้วยเหตุนี้จึงทำให้แต่ละภพแต่ละชาติของพนมกรก็มักจะวนเวียนมาในที่ของนางอยู่แบบนี้และถึงแม้ว่ามณีนาคีจะได้คลองรักกับชายหนุ่มที่เกิดมาในแต่ละชาติชายหนุ่มพวกนั้นก็จากนาคสาวไปก่อนทุกภพทุกชาติไปด้วยเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมามณีนาคีผู้ที่จดจำทุกอย่างจึงไม่กล้าเปิดใจรักกับชายหนุ่มวัดลบนั่นเองเพราะเหตุนี้มณีนาคีจึงได้ปรารถนาที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วจะได้คลองรักกับคนรักของนางด้วยการแก่เฒ่าไปด้วยกันมิใช่การที่ให้นางนั้นต้องทนเห็นคนรักของนางต้องมาจากนางไปก่อนในทุกภพทุกชาติไปส่วนวันลบหลังจากที่เขามีฐานะที่ร่ำรวยขึ้นมาก็มีผู้หญิงหลายคนที่เข้ามาหาชายหนุ่มอยู่บ่อยครั้งแต่ภายในใจของชายหนุ่มนั้นก็ยังคงคิดถึงหญิงสาวผู้ที่มอบดอกบัวทองคำให้ตนนั้นอยู่ทุกคืนทุกวัน และในแต่ละวันชายหนุ่มก็มักจะเข้าไปในป่าลึกในที่ที่เขาเคยพบเจอบึงดอกบัวและทุ่งหญ้าที่มณีนาคีอยู่นั้นถึงแม้ว่าชายหนุ่มจะมองไม่เห็นที่ที่นางอยู่แต่เขาก็สัมผัสได้ว่ามณีนาคีก็กำลังเฝ้ามองเขาอยู่เช่นกันและก็เป็นเช่นนั้นเพราะมณีนาคีก็เฝ้ามองคนรักผ่านมิติของนางนางก็ได้แต่เฝ้าคิดถึงและอยากออกไปหาวันลบแทบขาดใจแต่รุกขเทวดาก็บอกให้นางนั้นอดทนตั้งมั่นรักษาศีลภาวนาเพื่อให้นาคสาวได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ตามที่นางปรารถนาส่วนวันลบเขาก็ใช้ทรัพย์สมบัติที่มณีนาคีมอบให้นั้นสร้างบุญกุศลโดยการช่วยเหลือคนยากไร้และชายหนุ่มวันลบก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าให้เขานั้นได้พบเจอกับมณีนาคีอีกครั้งไม่ว่าจะเกิดในชาติไหนก็ตามเมื่อพวกเขาทั้งสองต่างก็ตั้งจิตปรารถนาที่จะได้พบเจอกันสุดท้ายในชาติต่อมามณีนาคีกับวันลบนั้นก็ได้เกิดเป็นคู่ครองกันสมดังปรารถนาที่พวกเขาทั้งสองนั้นได้ตั้งมั่นเอาไว้แล้ว